สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราจะไม่ได้มาแข่งกันแล้วนะทุกคนนะ
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรเหรอ
วันนี้เราจะมารวมกันเพื่อสร้างบ้านสีส้ม
สร้างบ้านสีส้ม สีนี้หรือเปล่า
เอาส้มนี้เลยใช่เปล่า
ใช่แล้วต้องส้มแบบนี้เลย สวยมาก
เออถ้าเป็นสีส้มมันจะมีอยู่หลายเฉดเอาแบบนี้หรือว่าจะเอาแบบนี้ดี
ไหนเหรอ
นี่ไง
โอ้พี่ฝนชอบอันนี้มากกว่า
เอาอะขนแกะเนี่ยเหรอ
ใช่ สวยมากเลยเขามีลายด้วยนะ
ก็รู้ว่ามีลายแต่คราวนี้ถ้าทำเป็นลายแบบนี้มันก็จะลายๆนะ
ก็น่ารักดีอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวลองดูก่อนอื่นก็จะต้องหาบล็อกสีขาวมาช่วยกันด้วยนะ
บล็อกสีขาวมาทำเป็นเสาบ้านเหรอ
ใช่แล้วแต่บล็อกสีขาวพี่เอกคงไม่เอาขนแกะนะ เอาเป็นแท่งปูนดีกว่า
อ๋อได้แหละ
อ่าโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงไหนดีอะ
เริ่มจากนี่ไงข้างๆสีม่วง
อ๋อ ต่อจากสีม่วงเลยแล้วกัน
อืมเข้ากันมากเลย สีเหลืองแล้วก็สีม่วง เออไม่ใช่ สีส้มแล้วก็ม่วง
อันนี้สีส้ม
นะม่วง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 ส้มส้ม
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนช่วยอะไรหน่อยดิ
ช่วยอะไรเหรอ
พี่เอกอยากได้ อืมต้นไม้ที่เป็นแบบเหมือนไม้ดัดไว้ข้างๆบ้านอ่ะ
ต้นไม้ อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
เออเหมือนพวกต้นชาดัดหรืออะไรเงี้ยที่เขาตัดขึ้นมาแบบพอดีขอบหน้าต่างอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวหาจัดให้เพราะว่าพี่ฝนชอบเนี่ยอะไรประดับตกแต่งบ้าน
เออเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมบ้านสีส้มถึงเริ่มจากสีขาว เพราะว่าสีขาวพี่เอกจะทำเป็นเสากับคานอย่างนี้นะ
เสากับคานแล้วค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรนะผนังใช่หรือเปล่า
ถูกต้องผนังบ้านก็จะเป็นสีส้ม สีส้มกับสีขาวมันจะตัดกันดีสวยงามแบบนี้นะทุกคนนะ
อืมพี่ฝนกำลังหานี่ไงเจอแล้ว
โอ้มีดอกไม้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วจะต้องมีดอกไม้นิดหน่อยเพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นเป็นอะไรนะต้นไม้ที่กำแพงบ้าน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านขึ้นไปทีเดียวใช้เสาแบบเดียวแบบนี้นะ
อันได้แล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะหากระจกมาติดให้ก็แล้วกันนะ
พี่เอกอยากได้เป็นกระจกบางนะไม่เอากระจกที่เป็นบล็อกนะ
อ๋อนี่งานดูมาแล้ว
ฮะดุบที่ไหนมา
ข้างบ้านนะสีม่วง
ข้างบ้าน <laughs> งั้นเดี๋ยวทำประตูตรงนี้ก่อนทุกคน ประตูก็จะใช้สองบานแบบนี้เนาะ
ประตูไม้
ประตูไม้เดี๋ยวพี่เอกอยากได้ไม้อีกแบบนึงอะ
ไม้แบบไหนหรอ
ไม้แบบก่อนจะหาไม้เดี๋ยวทำทางออกด้วยดีกว่า ทางออกก็จะต้องเป็นบล็อกที่มันเป็นลายๆหน่อย
เป็นลายของเขาเรียกว่าอะไรนะหินอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลายหินอ่อนมันเป็นลายหินที่เป็นหักเป็นบล็อกบล็อกอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนที่ปูทางเดินอ่ะ
อ๋อนั่นแหละ
อ่านี่เลย
อ๋อสวย
ดีไหมแบบนี้ดีไหม
อ่ะสวยสวยมาก
โอ้สวยเลยอ่ะ
เหมือนบ้านของจริงเหรอ
ใช่ใช่เหมือนของจริงแล้วพี่เอกก็จะเอาปลั๊กกระตูไปใส่ตรงนี้
ประตูไม้สีเข้มๆหน่อย
ใช่แล้วแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้มันดูลึกๆเข้าไปอีกนิดนึง
ทำไงอ่ะ
อืมเหมือนบ้านของฝรั่งอะเวลาเข้ามาแล้วมันจะมีแบบตรงนี้ไง
อ๋อเอาไว้สำหรับพักจอดรองเท้าเก็บของเข้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้จะเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้วางพวกโคมไฟ
ระเบียงระเบียงเฉลียงบ้าน
เออเวลาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกแล้วเวลาเดินเข้าไปตรงนี้พี่ฝนเอาไฟมาใส่ให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดุบก่อนดุบดุบ
แล้วก็เอาไฟใส่ไปเลยนั่นแหละ
ใส่แล้ว
เวลาเราเดินมาเนี่ยมันดูดีเห็นป่ะ
ถ้าดูสวยมากเลยดูมีเขาเรียกว่าอะไรนะหรูหรา
อ่าดูมีอะไร คราว
ดูมีนั่นแหละ
<laughs> คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะทำ ชั้นสองด้วยดีไหม
ชั้นสองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบ้านแนวนี้จะต้องมีแบบเขาเรียกว่า layer ลดหลั่นกันไปใช่หรือเปล่า
งั้นพี่เอกจะทำบ้านสองชั้นโดยใช้ขอบเป็นสีส้มตัดกับสีขาวแบบนี้
อ๋อดูดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วพี่เอกก็จะหาบันไดมาใส่เอาสี่หรือห้าหรือหก
แค่นี้ก็พอแล้วกว้างแล้ว
แค่ไหนอ่ะ
ถ้ากว้างเกินไปเดี๋ยวประตูมันไม่พอดีไง
อ้าวทุบออกเอาแค่นี้เหรอ
ประตูไม่พอดีประตูน่ะ
จะเอาประตูสองบาน
ใช่ประตูสองบาน
อืมงั้นก็แค่นี้ก็พอแล้วก็ต่อขึ้นข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาบล็อกบันไดพี่ฝน
หาบล็อกบันไดไหนอ่ะ
พี่เอกจะพยายามหาบล็อกบันไดให้มันสีตัดกันบล็อกสีขาวมีหรือเปล่าเนี่ย
บล็อกสีขาวไม่ใช่สีขาว
เออสีขาวสีขาวอ๋อนี่นี่นี่ smooth quartz stair กับ quartz stair เอา smooth แล้วกันจะได้ดู smooth
เอาที่แบบว่ามีเหมือนกับสีของไข่ไก่ง่ายจะได้ออกมาแบบนุ่มนวล
อืมอืมได้ได้ได้แล้วเพจก็จะต่อแบบนี้เข้าไปแล้วก็อันนี้วางบล็อกเต็มแล้วก็ใส่บันไดเข้าไปแบบนี้เอ๊ะ
ไม่หรอ
ทำไมมันดูสูงแปลกๆอ๋อไม่แปลกถูกแล้วถูกแล้วเดี๋ยว ปิดไว้ทำไม
ฮะ
<laughs> ปิดไว้ทำไม
เอาก็จะทำบ้านสองชั้นไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้อง
อ๋อเออเออใช่ลืมไปมันจะต้องมีชั้นล่างด้วย
ชั้นล่างที่เดินเข้าไปจะเป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องครัวเป็นห้องอเนกประสงค์
อ่านได้เลยพี่ฝนลืม
แล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นห้องพักเป็นห้องนอนนะพี่ฝน
โอ้เริ่มออกมาดูดีแล้วเกือบจะเป็นบ้านแล้ว
อืมพี่เอกอยากให้มันสองข้างมันค่อนข้างใกล้เคียงกันน่ะ
หมายความว่าไงอ่ะ
อยากจะต่อบล็อกตรงนี้แค่นี้พอแล้วกันเนาะ
ไหนเหรอ
ต่อไปแบบเนี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่ฝนทำข้างล่างดีกว่า
อ่าเดี๋ยวจะต่อเป็นพื้นแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่อ่ะ
พี่ฝนพี่เอกรู้แล้ว
ฮะ
เพราะว่าพี่ฝนใส่ไอ้นี่ไงใส่ใส่ไฟขึ้นไปตรงนั้นไง
ก็ใช่ไงมันจะต้องมีไฟทางเดิน
แต่ว่าพี่เอกทำบล็อกท้ายสุดเอาไว้สูงกว่านี้
เอางั้นเดี๋ยวพี่เอกจัดการเองก็แล้วกันพี่ฝนมีหน้าที่ติดกระจกใส่ไฟประดับตกแต่งในบ้าน
ได้ได้ได้จริงๆแล้วบล็อกที่พี่เอกตั้งไว้สูงกว่านี้หนึ่งบล็อกก็คือชั้นบน ไม่อย่างนั้นตรงที่มันเป็นกระจกมันจะไม่เท่ากันไง
มาได้เหรอ
นี่นี่ด้านหลังเราก็จะเป็นเรียบเรียบธรรมดานะทุกคนไม่หวือหวามาก แล้วตรงนี้ น่าจะต้องมีบันไดเพิ่มอีกหนึ่งขั้นนะ
แค่นี้พอแล้วไหมอ่ะ
เออบันไดจะต้องขึ้นไปให้ถึงข้างบนไม่งั้นจะเดินขึ้นไม่ได้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจัดการเองก็แล้วกัน
เติมกระจกให้ที
นี่งานเดี๋ยวก็เติมให้แล้ว
อ่าแล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะต้องเอา เอาเอาเอาไฟออก
ไฟตรงไหนอ่ะ
ไฟข้างบนออกแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกเติมตรงนี้ให้แล้วพี่ฝนเอากระจกใส่เลย
อ๋อได้เลยหน้าที่ใส่กระจกพี่ฝนจัดการเองได้
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอกจะทำตรงนี้เป็นสีส้มๆด้วยนะ เติมแบบนี้เข้าไปเป็นเสา
อ๋อเป็นเสากลางบ้านเหรอ
จะเป็นเสาที่แบ่งด้านบนน่ะ
อ่ะเริ่มออกมาดูสวยมากขึ้นแล้วพวกเราตื่นเต้นจังล่ะ
กระจกใส่เลยใส่เลย
นี่ไงกำลังใส่อยู่
แล้วก็ปูบล็อกด้านบนแบบนี้ทุกคน
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีอันนี้ด้วยใช่เปล่าดอกไม้ที่ไว้ล้อมรอบบ้านน่ะ
อ่าพี่ฝนก็ล้อมไปได้เลยล้อมรอบบ้านไปได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอกขอทำคานข้างบนก่อนเป็นสีขาวกับสีส้มแล้วก็หลังคาสีขาวทึบ แบบนี้ โอเคสวย
สวยแล้วแค่นี้ก็เป็นบ้านแบบสไตล์โมเดิร์น
อ่าอ่าถูกต้องถูกต้องแล้วเดี๋ยวพี่ฝนใส่กระจกให้ครบนะตรงเนี้ย
ได้เลยเดี๋ยวทำเป็นกระจกเขาเรียกว่าอะไรนะกระจกเว้าๆด้วย
จะทำกระจกเว้างั้นเหรอ
ใช่กระจกที่มีแบบกระเติบขอบออกมานิดนึงอ่ะ
อะไรคือกระเติบขอบ
อ่านั่นไงก็นั่นไงกระเติบออกมาแล้ว
อ๋อแบบเนี้ยเหรอ
อ่าใช่
โอเคโอเคสวยตรงนี้พี่เอกอยากให้วางเตียงอ่ะ
เตียงเหรอ
ใช่เตียงสีส้มพี่ฝนหาวิธีจัดวางเตียงข้างบนให้หน่อย
อ่านได้เลยเดี๋ยวจัดการเองวางเตียงไว้ให้หน่อยหาของไม่เจอ
ให้วางเตียงไว้ให้ใช่เปล่า
ใช่หาของไม่เจอเลย
หาเตียงมาแล้วสีส้มแบบนี้นะ
เอาวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่ฝนจัดการข้างบนตอนนี้กำลังทำเขาเรียกว่าอะไรนะที่นั่งกินขนมอยู่
เออแล้วมันวางตรงไหนได้อะ
วางตรงไหนก็วางไปก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นมาทำเอง
ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนก็ได้
ไม่ค่อยดีอะอยากหาที่วางแล้วสวยๆอะ
วางไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจัดการดุบเอง
เอาแบบนี้นะ
ได้ได้
เอาทางนี้แล้วกัน
วางไปเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เนี่ยเอาวางไว้ให้ละ
อ่าวางไว้ก่อน
เดี๋ยวเพจไปทำอย่างอื่นต่อนะขอดูข้างล่างหน่อย
อ่าพี่ฝนทำมันนั่นไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปก็จะตกใจ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทำโซฟายาวด้วยนะเนี่ย
ใช่เก่งปะล่ะ
สุดยอดไปเลย พี่เอกอยากใส่รูปภาพตรงนี้หน่อยจะได้สวยๆ เฮ้ยโอ้โหอันเบลอเลยโอ้โห กระเถิบมานี่ดีกว่า สวยเลยอ่ะพี่ฝน
รูปภาพอะไรเหรอ
รูปคุณโครงกระดูกนั่งเรือใบไม้
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ฝนใส่รูปข้างบนบ้างดีกว่า
พี่เอกจะเอาอุปกรณ์มาใส่แต่ว่าพี่เอกอยากวางไอ้นี่ด้วยอ่ะ ต้น
วางอะไรเหรอ
ต้นไผ่ไว้ในบ้าน
ต้นไผ่เนี่ยนะ
ต้นไผ่เราไม่เอาดินเราเอาทรายปลูกได้ไหม เนี่ยต้นไผ่เนี่ย
ต้นไผ่ก็ได้นะ
วางบนนี้ไม่ได้อะ
แล้ววางไงอ่ะ
ต้องมีทรายหรือดินละมั้ง ดินไม่สวย
ต้องเป็นทราย
อืม ทรายนี่ก็ใกล้เคียงนะ
ทรายสีเดียวกับบ้านไงออกแบบสีเหลืองๆส้มๆหน่อย
อย่างน้อยก็เหลืองอะมันไม่ไม่ไม่ทำให้เสียมากนี่นี่วาง ใส่ดูดิ เฮ้ย วางได้
อู้สวยสวย
แต่ไม่วางตรงนี้หรอกนะ
วางไหนอ่ะ
พี่เอกจะวางตรงนี้
<laughs> ต้นไม้ในบ้านปลูกอะไรไม่ปลูกปลูกไผ่
เอาไผ่แต่เราทำไผ่ให้มันเล่นระดับก็จะสวยนี่เป็นหน่อไม้นะทุกคน
หน่อไม้ด้วยเหรอ
เป็นหน่อไม้ก่อนตอนปลูกอ่ะ แล้วเราก็หาปุ๋ยมาปุ๋ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
เหมือนของจริงเลย
แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ลงไปนี่หนึ่งสอง
โอ้
อันนี้ใส่อันเดียว
สวยสวย
อ่า แล้วอันนี้ก็ใส่สองอัน อ่ะ อ่า
อ้าว บ้านจริงทำงี้ไม่ได้ทุกคน
ปลูกได้ที่ไหนถ้าปลูกไผ่ในบ้าน
ปลูกไผ่ในบ้านมีหวังใบร่วง
อืม มันก็ร่วงอะนะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่าไผ่ ไผ่พลาสติกใช่ไหม
อ่า
เอา
ต้นไม้พลาสติก
เอามาตั้งได้ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ นี่ทำที่ปิดกั้นไว้ด้วย
โอ้ดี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 เท่เท่
เออ เดี๋ยวเวลารดน้ำแล้วเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นออกมา เป็นไงบ้างอะข้างบนอะ
อ่าข้างบนก็พอพอได้แล้วแต่แบบหาของไม่ค่อยเจอ
โอเค สวยเลยเนี่ย มานอนตรงนี้ตื่นขึ้นมานี่ข้างหน้านี่มองเห็นทิวทัศน์สวยงาม
หาพอได้พอได้อยู่แต่แบบว่าหาของยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนี่ย
ฝั่งหนึ่งของกินฝั่งหนึ่งดอกไม้นะของ
<laughs> ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรมากไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่
อืม ปลูกต้นไม้เพียบเลยพี่ฝนน่ะ
ใช่แล้วมีแค่ดอกไม้กับของกินนะชีวิตพี่ฝนก็อยู่ได้แล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านก่อนนะ นี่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  เดี๋ยวพี่เอกอยากจะปลูกต้นในนี้ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซากุระ
ต้นซากุระเหรอ
ใช่ อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
อืมนั่นแหละที่ปัญหาก็คือหาของยาก
อืม ไม่ใช่ตรงนี้นะทุกคน น่าจะเป็นตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว เจอแล้วต้นซากุระ แล้วก็ต้นซากุระเนี่ยไปใส่
ปลูกเลยข้างบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลื่อนไปไหนแล้ว
ไม่มีต้นไม้สีส้มมั่งเหรอ
เขายังไม่ทำมั้ง
ต้นไม้สีส้มนี่นึกไม่ออกเลยว่าจะมีต้นอะไรนะ
ต้นอะไรสีส้มอ่ะ
ชบา
ต้นชบาเหรอ
ดอกดอกชบาก็จะมีสีส้มอยู่
นั่นมันดอกชบาไง
แต่ว่าต้นไม่มีสีส้มไงขนาดส้มก็ยังเป็นสีเขียวเหรอ
โห สวย
แต่นี่ดอกซากุระก็เป็นสีชมพู
เออ สวยเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย มาเดี๋ยวพาดูบ้าน
บ้านอย่างสวยเลยเดี๋ยวขอเข้าไปอยู่จริงหน่อยก็แล้วกันนะ